ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากเก็บสิ่งของต่างๆชิงสุยก็มุ่งหน้าเข้าไปลึกกว่าเดิมห้องสมบัติของตระกูลโจฉีมีขนาดใหญ่พอสมควรแต่มันก็น่าเสียดายที่ไม่ได้มีของเก็บไว้มากมายเมื่อเทียบกับขนาดของมัน อาจเป็นเพราะพวกเขาเพิ่งกลับมายังอาณาจักรปิงหยางได้ไม่นานสิ่งของเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นอัญมณีและแก่นแท้อสูรสิ่งที่ทำให้ชิงสุยมีความสุขคือมีกระดูกเลือด และสิ่งต่างๆของสัตว์อสูรระดับปราณนักบุญพิโรธขั้นสูงสุดตอนนี้ส่วนผสมอื่นๆที่เขาต้องการมีมากพอสมควรแล้วนอกเหนือจากกลไกในตอนเริ่มต้นแล้วก็ยังไม่มีกลไกอื่นใดอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่แย่จริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงที่ว่าเขามีพังพรหมื่นพิษเขาก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกได้อย่างไรหลังจากกวาดสิ่งล้ำค่าทั้งหมดในที่นี้ชิงสุยก็รีบออกไปในทันที เขาเรียกคชสารวิเชียรไพบูลย์ออกมาที่นอกทางเข้าและใช้ก้าวพสุธาเอราวัณถล่มปิดทางเข้าเอาไว้จากนั้นเขาก็ขี่วิหกเพลิงและจากไปมันถึงเวลาแล้วที่จะกลับบ้าน เขาไม่ได้จากบ้านมานานเท่าไหร่นักแต่ชิงสุยก็คิดถึงบ้านแล้วหลังจากใช้ทักษะย่างก้าวก้าวเทวาเขาก็สั่งให้วิหกเพลิงบินไปทางมหาทวีปเมฆามรกตด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกอย่างในอาณาจักรปิงหยางไม่ได้มีความสำคัญอีกต่อไปเขาคิดว่าคงจะไม่กลับมาที่นี่อีกคราวนี้มันใช้เวลาแค่สองวันกว่าๆเพื่อกลับมาเมื่อชิงสุยเห็นสภาพของคฤหาสน์ตระกูลชิงที่เสียหาย หัวใจของเขายังคงรู้สึกหดหู่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าสมาชิกของตระกูลชิงปลอดภัยชิงสุยไม่ได้มุ่งหน้าไปที่นิกายเทวโลกเขาบินตรงไปยังห้องลับและรออย่างเงียบๆอยู่ข้างนอก เขารู้ว่าสัตว์อสูรของหลวนหลวนอยู่ในละแวกใกล้เคียงและจะส่งข่าวการมาถึงของเขาตามที่คาดไว้ไม่นานนักเสียงบางอย่างก็ดังมาจากทางทะเลสาบและผู้อาวุโสเกอร์ก็ขึ้นมาบนผิวน้ำเมื่อเขาเห็นชิงสุย เขาก็หัวเราะออกมาดังๆเจ้าชนะผู้อาวุโสก็รู้ได้อย่างชัดเจนว่าชิงสุยชนะเมื่อเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างไรก็ตามเขายังรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยเขาจ้องมองไปทางชิงสุยด้วยความสุขอืมข้าชนะแล้ว ชิงสุยยิ้มและพูดให้พวกเขาออกมาเถอะมันคงจะค่อนข้างอุดอู้ที่อยู่ในนั้น ชิงสุยยิ้มและพูดต่อเมื่อเทียบกับสิ่งที่เจ้าต้องทำมันก็ไม่ได้อุดอู้อะไรมากนักอย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ได้สบายใจสักเท่าไหร่ที่ต้องพักอยู่ในนั้นแม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆผู้อาวุโสก็ยิ้มและเดินนำเข้าไปเมื่อกลับมาที่นี่อีกครั้งความรู้สึกของชิงสุยก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ครั้งก่อนหน้านี้เขารู้สึกหนักอึ้งอยู่ภายในใจแต่ครั้งนี้เขารู้สึกมีความสุขมากหลังจากประสบกับเหตุการณ์ล่าสุดชิงสุยและคนอื่นๆก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้นแล้วในตอนนี้ พวกเขารู้ว่าสมบัติไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการเสมอไปนี่เป็นการเติบโตขึ้นของสภาวะทางจิตใจของพวกเขา เขาเดินเข้าไปในสถานที่เช่นเดียวกับก่อนหน้าที่เคยจากมา ท่านพ่อ เมื่อเด็กทั้งสองเห็นชิงสุย พวกเขาก็วิ่งเข้าหาอย่างมีความสุขและร้องตะโกน ชิงสุยอุ้มพวกเขาขึ้นมาด้วยแขนแต่ละข้าง หลายคนกำลังเดินมาจากระยะไกลๆการได้เห็นชิงสุยถือเป็นข่าวดีสำหรับพวกเขาและทุกคนก็มีความสุขเป็นอย่างมาก เอาล่ะ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมที่จะออกไปเดี๋ยวนี้ ผู้อาวุโสก็ยิ้มและประกาศตกลง ในที่สุดพวกเราก็จะได้ออกไปข้างนอกเสียที ที่นี่ช่างอุดอู้ แม้ว่าจะไม่สามารถทนได้ที่นี่ แต่พวกเขาต่างก็เหนื่อยหน่ายและมีความทุกข์ทรมานทางจิตใจซึ่งไม่ทำให้พวกเขารู้สึกดีเลย ในปัจจุบันการได้ยินชัยชนะของชิงสุยทำให้ทุกคนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากคำว่าชัยชนะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงมากและแม้แต่คนที่อ่อนแอที่สุดของคนเหล่านี้ก็เป็นเหมือนดาวอันเจิดจรัสที่ไม่สามารถต่อกรด้วยได้แต่ตอนนี้ชิงสุยได้รับชัยชนะแล้ว ชื่อเสียงของตระกูลชิงไม่เพียงแต่จะเพิ่มขึ้นแต่ชิงสุยซึ่งเป็นประมุขของนิกายเทวโลกยังทำให้ชื่อเสียงของนิกายเทวโลกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันน่าเสียดายที่ความสามารถโดยรวมของ ตระกูลชิงและนิกายเทวโลกยังคงอ่อนแอเกินไป อย่างไรก็ตามหากมีชิงสุยอยู่รอบๆพวกเขาก็จะปลอดภัย ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือการพัฒนาฝีมือ ชิงสุยอุ้มเด็กทั้งสองและเริ่มนำพวกเขาออกไป เมื่อทุกคนออกมามันก็ผ่านไปแล้วกว่าครึ่งวัน ผู้อาวุโสเกอร์และคนอื่นๆกลับไปยังนิกายเทวโลกในขณะที่ชิงสุยกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลชิงกับสมาชิกในครอบครัวของเขา หลังจากที่ผู้อาวุโสเก้อพาคนอื่นกลับไปที่นิกายเทวโลกพวกเขาก็เริ่มทำการซ่อมแซมอาคารต่างๆคนเหล่านี้เป็นสมาชิกหลักของนิกายเทวโลกและมีความจงรักภักดีเป็นอย่างมาก พวกเขาเป็นจิตวิญญาณของนิกายเทวโลกและอนาคตของนิกายเทวโลกก็จะขึ้นอยู่กับพวกเขาเช่นกันผู้อาวุโสเก้อมองไปที่ความหายนะของนิกายเทวโลกน้ำตาร่วงของเขาไหลรินลงอย่างไม่สามารถควบคุมได้ นิกายเทวโลกเป็นมรดกที่สืบทอดกันมาหลายปีแต่ตอนนี้มันกลับเป็นเพียงแค่ซากปรักหักพังอย่างไรก็ตามผู้คนนั้นยังคงอยู่สิ่งที่เสียไปมันจะกลับคืนมาเองภายในไม่ช้า ผู้อาวุโสเกอร์เดินเข้าไปช่วยเหลือและให้กำลังใจตามที่เขาต้องการนะคฤหาสน์ตระกูลชิงสมาชิกตระกูลชิงรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นมันถูกทำลายแต่การสูญเสียคฤหาสน์ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมาย ตราบใดที่ครอบครัวของพวกเขาปลอดภัยดีตระกูลชิงไม่ได้อยู่ที่นี่มาสักพักแต่ทุกตระกูลในบริเวณใกล้เคียงก็ยังเข้ามาปลอบโยน มีแม้แต่เหล่าตระกูลเล็กๆที่ได้มอบของขวัญให้กับชิงสุยและยังมีคฤหาสน์หลังใหม่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันชิงสุยเสนอราคาที่สูงเพื่อซื้อมันจากพวกเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับและบอกว่าพวกเขามีความสุขแล้วหากตระกูลชิงจะยอมรับคฤหาสน์ไว้และอยู่ที่นั้น ชิงสุยไม่ได้ปฏิเสธอะไรและได้นำตระกูลชิงเข้าไปในคฤหาสน์ที่อยู่ไม่ไกลจากคฤหาสน์ของตระกูลชิงหลังเดิมเขากล่าวกับพวกเขาว่าจะกลับไปยังคฤหาสน์หลังเก่าเมื่อมันสร้างใหม่เสร็จพวกเขาพูดคุยกันอย่างสุภาพและบอกกับชิงสุยว่าคนงานจะมาถึงในไม่ช้านี้และคฤหาสน์ของตระกูลชิงจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในอีกไม่เกินครึ่งเดือน ชิงสุยยิ้มและพยักหน้าเขายินดีที่ได้รับความช่วยเหลือทุกคนต่างก็ต้องการที่จะทำมาค้าขายกับตระกูลชิงชิงสุยรู้ว่าพวกเขาเป็นเพียงคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในชีวิตและไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันมากนัก ในมหาทวีปเมฆามรกตมันเป็นความคิดที่ดีหากจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาทุกคนนั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์เสมอไปชิงสุยและครอบครัวของเขารวมทั้งผู้อาวุโสระดับปราณนักบุญพิโรธได้ย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ นี่คือคฤหาสน์ของตระกูลหวงและชิงสุยสามารถบอกได้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้เมื่อคนเหล่านั้นแสดงความจริงใจเช่นนี้ชิงสุยก็จะไม่ปฏิบัติไม่ดีกับพวกเขา หลังจากย้ายเข้ามาแล้วทุกคนก็มองหาห้องพักของตัวเองและทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆชิงสุยไม่ได้รีบหาที่พักของเขาเพราะเขาไม่ได้ขาดแคลนที่พักไม่ว่าจะอยู่ที่ใดชิงอี้มองไปที่ชิงสุย รอยยิ้มที่แสนพึงพอใจปรากฏอยู่บนใบหน้าของเธอ อย่างไรก็ตามเธอยังมองไปทางชิงสุยด้วยความรู้สึกสงสาร เธอรู้สึกว่าลูกของเธอต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาก ตั้งแต่ยังเยาว์วัยเขาไม่ได้เป็นคนที่ยอมแพ้ต่อชะตากรรมและทำงานหนัก ความจริงก็คือเขาได้ทุ่มเททำงานอย่างหนักราวกับว่าเขาไม่เคยที่จะหยุดพักผ่อนเลย ชิงสุยเงยศีรษะขึ้น เหวินเหรินอูซวงเดินเข้ามาหาเขาอย่างอ่อนโยน ดวงตาอันงดงามของเธอดูเหมือนจะเปียกชื้นเล็กน้อย เขาได้หลายอย่างเพื่อเธอและได้ปฏิบัติกับเธอเป็นอย่างดีพอ อูซวงข้าจะปล่อยให้เจ้าได้พูดคุยกับชิงสุยตามลำพัง ชิงอี้ยิ้มและจากไป ขอบคุณ เหวินเหรินอูซวงยังคงพูดเหมือนเช่นที่เคยเป็น เธอไม่รู้ว่าจะแสดงท่าทีอย่างไร เธอคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาชิงสุยและตระกูลชิงมีบุญคุณกับเธอเป็นอย่างมาก พวกเขาปฏิบัติกับเธอเหมือนญาติแท้ๆของพวกเขา เมื่อคิดย้อนกลับไปเหวินเหรินอูซุงเริ่มรู้สึกเศร้าและความสุขด้วยชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าและครอบครัวที่คอยดูแลเธอเป็นอย่างดี แค่นี้มันก็นับว่าเพียงพอแล้ว เจ้าจะขอบคุณข้าเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าไม่สามารถใช้คำพูดเพื่อขอบคุณได้เสมอไป ชิงสุยยิ้มและมองเหวินเหรินอูซวง ถ้าเป็นตี้เฉินชิงสุยจะทำการลงโทษเล็กน้อยแต่กับเหวินเหรินอูซวงหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาสั้นๆของการสูญเสียความทรงจำระยะห่างระหว่างพวกเขาทั้งสองก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เจ้าต้องการให้ข้าขอบคุณเจ้าอย่างไร ข้า ข้าไม่มีเงิน เหวินเหรินอูซวงมองไปที่ชิงสุย มันดูราวกับว่าเธอกำลังยิ้มแต่เธอยังไม่ได้ยิ้ม เด็กน้อยเจ้าก็น่าจะรู้ว่ามันก็แค่การหยอกล้อ มาเถอะข้าจะให้จูบเจ้าเป็นการตอบแทน ชิงสุยค่อยๆเข้าไปใกล้ คนสารเลว เหวินเหรินอูซวงพูดและผลักชิงสุยออกไปอย่างนุ่มนวล ชิงสุยหยุดลงเนื่องจากยังมีผู้คนอยู่รอบๆเช่นนั้นแล้วดูเหมือนว่าเขาไม่ควรทำอะไรแบบนี้ ไม่นานหลังจากนั้นพวกผู้หญิงคนอื่นๆก็มาถึง ห่าวหยุนลิ่วลี่ไม่ได้สนใจคนอื่นๆและรีบเข้าไปกอดชิงสุยทันที ร่างอันสูงสง่าของเธอกดลงไปในแขนของชิงสุยขณะที่เธอไม่พูดอะไรและทำเพียงแค่กอดเขาไว้อย่างแนบแน่น ทำไมเจ้าคิดถึงข้ามากงั้นหรือ หลังจากนั้นไม่นานชิงสุยก็ยิ้มและพูด ถูกต้องข้าคิดถึงเจ้าข้าคิดถึงเจ้ามาก ดวงตาของห่าวหยุนลิ่วลี่เปียกชื้นขณะที่เธอปล่อยมือจากชิงสุย น้ำตาไหลรินออกมาจากดวงตาของเธอ ข้าทำอะไรไม่ดีงั้นหรือทำไมเจ้าถึงร้องไห้ ชิงสุยรีบเช็ดน้ำตาของเธอเมื่อผู้หญิงร้องไห้มันเป็นฉากที่สะเทือนหัวใจเมื่อได้พบเห็น พวกเราคิดถึงเจ้ามากและเป็นห่วงเจ้าด้วยเช่นกัน ห่าวหยุนลิ่วลี่ยิ้มและกล่าวกับชิงสุยพร้อมทั้งน้ำตา ชิงสุยคว้ามือของพวกเธอเอาไว้และเดินนำไป ชิงสุยรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรัก มนุษย์จะรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเคยมีมาในอดีตเป็นของที่มีค่าและสวยงามอย่างแท้จริงหลังจากได้ผ่านช่วงเวลาแห่งชีวิตและความตาย หลังจากสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปแล้วพวกเขาจะเสียใจที่ไม่ได้รักษามันเอาไว้ในอดีตที่ผ่านมา เวลาผ่านไปแล้วถึงครึ่งเดือนคฤหาสน์ตระกูลชิงได้สร้างขึ้นมาใหม่จนเสร็จสมบูรณ์ ทุกอย่างเป็นของใหม่และรอให้พวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ ชิงสุยส่งของขวัญขอบคุณไปให้กับตระกูลหวง พวกมันมีสุรามยมแดงและเต่าบางส่วนจากดินแดนหยกยุพราชอมตะ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ให้เครื่องปรุงใดๆเขาไม่ควรเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับเขาในอนาคตปีใหม่กำลังจะมาถึงในอีกประมาณสิบวัน มันมาถึงจุดเริ่มต้นของปีอีกครั้งและมหาทวีปเมฆามรกตก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศอันรื่นเริง ชิงสุยชอบความรู้สึกที่มีชีวิตชีวานี้ ท่านพ่อออกไปเล่นกันเถอะ ชิงหยินดึงเสื้อของชิงสุยเขาก้มหน้าลงมาและยิ้ม แม่ของเจ้าอยู่ที่ไหนงั้นหรือ ชิงสุยยิ้มและถาม ท่านแม่ท่านป้าและคนอื่นๆอยู่ที่ด้านหลัง ชิงหยินกระพริบตาอันงดงามของเธอซึ่งราวกับหยกและดูใสบริสุทธิ์มาก ทำไมพวกเขาไม่มาพร้อมกับเจ้าด้วย พวกเขาขอให้ข้ามาถามท่านพ่อ ชิงหยินพองแก้มและมองไปที่ชิงสุย เอาล่ะไปกันเถอะพ่อจะพาเจ้าไปหาพวกเขา ชิงสุยยิ้มและอุ้มชิงหยินขึ้นมา เขารู้ว่าชางไห่หมิงเย่กำลังฝึกสอนบางอย่างกับพวกเขาทั้งสอง มันทำให้พวกเขาได้ฝึกฝนและเรียนรู้สิ่งต่างๆในขณะนั้นชางไห่หมิงเย่และคนอื่นๆรวมทั้งชิงซุนก็เดินออกมา เมื่อพวกเธอเห็นการแสดงออกของชิงหยินที่ทำหน้ามุ้ย พวกเธอก็เข้ามาหอมแก้มและพยายามปลอบโยนเธอที่น้อยใจ ไม่นานนักชิงหยินก็ยิ้มอย่างมีความสุข
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ